ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงเสี่ยงทายทำนายทายทักด้วยไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่กันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียว ไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน และไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้น ผมไม่ได้รับสอนนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น ไม่มีการชวนทำบุญ ไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น สมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคืออย่าโอนไวอย่าใจอ่อนอย่าเชื่อคนง่ายและอย่าโอนเงินให้ใครนะครับ โอเคมาเข้าเนื้อหาการดูดวงวันนี้กันเลยนะ เราก็จะมาเสี่ยงทายสนุกสนุกเพลินๆสบายๆกันในหัวข้อสบายๆเช่นเคยดูได้ทุกท่านนะครับ ดูดวงความรักความสัมพันธ์ วันนี้เราจะมากันในหัวข้อที่ว่า รักครั้งใหม่จะเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว เออ หัวข้อสบายๆน่ารักน่ารักไม่มีพิษมีภัยดูได้ทุกท่านนะครับ รักครั้งใหม่จะเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว ผมจะใช้ไพ่เพียงหนึ่งสำรับเท่านั้นนะวันนี้นะ เพราะปกติจะใช้ไพ่หนึ่งสำรับบ้างสองสำรับบ้างแล้วแต่ความเหมาะสมของเนื้อหาวันนี้ใช้ไพ่สำรับเดียวนะครับ เสี่ยงทายกันสดๆนะครับ และจะทำนายไปตามแนวทางสากลนิยมตามตำราสากล ผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะอ่าและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลส่วนหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ดูกันเพลินๆนะครับ อ่าพลังงานใดที่ตรงกับคุณให้รับไว้เป็นแนวทางปฏิบัติได้ แต่ถ้าไม่ตรงก็ปล่อยผ่านไปเลยนะครับ มาเสี่ยงทายกัน การเสี่ยงทายสามารถเกิดขึ้นก็ได้ หรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับ ทำใจสบายๆนะครับ มาลุ้นกันลุ้นไปด้วยกัน รักครั้งใหม่จะเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว คุณได้ไพ่ โอ้โหมาเยอะเลยเจ็ดถ้วย Seven of Cups ไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์หรือสิ่งใดๆก็แล้วแต่ คุณจะมีโอกาสมีทางเลือกใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะไปหมดเต็มไปหมดตามความหมายของเจ็ดถ้วยตามตำราสากลชัดเจนเจ็ดถ้วยไพ่ original ดั้งเดิมเลยความหมายของเขาคือทางเลือกที่เยอะแยะมากมายตัวเลือกทางไปที่หลากหลาย ส่วนใหญ่จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับอาจจะมีของไม่ดีปนเข้ามาบ้างก็ตาดีได้ตาร้ายเสียใช้สติในการเลือกเฟ้นสักหน่อยใบนี้ในทางที่ดีคุณจะมีทางเลือกเข้ามาอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือแม้แต่การงานการเงินเรื่องส่วนตัวอื่นๆมีคำเตือนเล็กน้อยคือระวังภาพลวงตาระวังการเลือกผิดระวังการตัดสินใจผิดแต่ขอให้เชื่อมั่นในสติของคุณว่าคุณเป็นคนที่มีสติมากเพียงพอและมีปัญญาหลักแหลมคุณสามารถแยกแยะได้ว่าอะไรดีหรือไม่ดีคุณจะตัดสินใจเลือกสิ่งที่เหมาะสมให้กับตัวเองอย่างที่สุดนะครับของบางอย่างอาจจะดีสำหรับคนอื่นแต่อาจจะไม่เหมาะกับเราแบบนี้คุณจะแยกแยะได้แยกแยะออกสบายใจได้เลยทางเลือกมาเยอะแยะแน่นอนเออ มีโอกาสจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆด้วยนะไพ่ถ้วยก็โดดเด่นด้านความสัมพันธ์และเป็นตัวแทนของธาตุน้ำซึ่งเอาจริงๆแล้วในธาตุดินน้ำลมไฟนี้สามารถดูได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ดูได้ทุกราศีนะครับการเสี่ยงทายแบบนี้อ่าไม่จำกัดนะครับ มันคือการเสี่ยงทายอ่า ดูได้ทุกท่านดูได้ทุกราศี และจะเกิดขึ้นก็ได้หรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ความน่าสนุกความลุ้นมันอยู่ตรงนี้แหละ การเสี่ยงทาย โอ้โห Temperance อ่าดีจริงๆวันนี้ อืม รักครั้งใหม่จะเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว ช่วงเวลานี้เป็นไปได้ว่าในบางท่านนะ บางท่านไม่ค่อยได้สนใจเรื่องความรักความสัมพันธ์ บางท่านโสดมานานจนลืมไปแล้วว่าโสดมากี่ปีแล้ว จนไม่อยากจะมีใครแล้ว หรือบางท่านกำลังขมักเขม้นทำงานอย่างสนุกสนาน ทำงานทำเงินรู้สึกโชคดีจังเลยช่วงนี้ การงานการเงินลื่นคล่องฉันอิสระเสรีอยู่คนเดียวได้ ไม่ต้องมีใครดูแลครอบครัวดูแลพ่อแม่อะไรแบบนี้สุขสบายใจไม่ต้องมีภาระ ไม่ต้องมีแฟนให้เป็นภาระเหนื่อยกายเหนื่อยใจบางท่านคิดแบบนี้ หรือแม้แต่บางท่านเหงาเหงาอยู่แต่ก็มีกิจกรรมอื่นทำแก้เหงาอยู่ตลอดเวลาเรียกว่าแทบจะไม่มีเวลาว่างช่วงนี้นะการ balance จัดการชีวิตนะจัดเวลาจัดสมดุลชีวิตตัวเองเป็นเรื่องที่เหมาะสมและควรกระทำเพราะมีโอกาสเป็นไปได้ว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดก็แล้วแต่นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณคนโสดคุณจะมีกิจกรรมเข้ามาให้ทำอย่างหลากหลายมากมายนะจะมีกิจกรรมเข้ามาให้ทำอย่างหลากหลายมากมายเจ็ดถ้วยเมื่อกี้ใบแรกที่ออกมามีโอกาสจะเป็นกิจกรรมต่างๆการงานที่เข้ามาเรียกว่ามีกิจกรรมมากมายมาให้คุณทำก็ว่าได้อาจจะไม่ใช่เรื่องความสัมพันธ์เพียงอย่างเดียวนะครับหรือแม้แต่บางท่านไฟแรงมีความสามารถสูงเป็นคนที่อยู่นิ่งไม่ได้ต้องหาอะไรทำตลอดเวลาคุณสามารถหากิจกรรมให้ตัวเองเพิ่มได้เรื่อยๆแบบนี้จัดสรรเวลาพักผ่อนให้ดีนะครับคุณมีโอกาสที่จะค่อนข้าง overload หรือพักผ่อนน้อยใช้ร่างกายหนักเกินไปอะไรแบบนี้ก็ระวังป่วยนิดนึงนะครับนะแต่ถ้าพักผ่อนเพียงพอก็ไม่มีปัญหานะครับ ถ้าพักผ่อนเพียงพอดูแลสุขภาพดีๆก็ไม่มีปัญหาโอเคมาดูกันต่อ อ่า รักครั้งใหม่จะเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวโอ้โหห้าไม้เท้าใบนี้นะ Five of Wands ทำนายได้หลายอย่างไพ่หนึ่งใบมีความหมายหลากหลายแต่เอาตามความหมายดั้งเดิมเลยนะ เห็นใบนี้ออกมาก็ต้องทำนายไว้ก่อนว่าระวังมากคนมากความปัญหาจากผู้คนแวดล้อมปัญหาที่ไม่ได้ก่อการทะเลาะวิวาทการตีกันอะไรแบบนี้บางทีคำว่าทะเลาะวิวาทอาจจะฟังดูรุนแรงเกินไปอาจจะไม่ได้ตีกันขนาดนั้นแต่บางทีเป็นการคอมเมนต์กันในทีมีการไม่ชอบกันอยู่ลึกๆกับใครบางคนหรือหลายคนหรือแม้แต่บางทีไม่ได้เกี่ยวกับคุณย้ำว่าไม่ได้เกี่ยวกับคุณคุณอาจจะเป็นคนกลางที่อยู่นิ่งๆแต่คนนี้ก็เพื่อนคนนั้นก็เพื่อนเพื่อนดันไม่ถูกกันอะไรมาลงกับคุณด้วยอะไรแบบนี้ถูกไม่ถูกเออเราอยู่ของเราดีๆอ่ะแต่บางทีเพื่อนไม่ถูกกันอ่ะคนนี้ฉันก็เพื่อนคนนั้นก็เพื่อนกันอ้าวเราคนกลางเราก็วางตัวลำบากอะไรแบบนี้ปัญหาจากคนอื่นปัญหาที่เราไม่ได้ก่อมากคนมากความระวังสักนิดถ้าใครเจอปัญหาทำนองนี้อยู่วางตัวสงบสงบต่อไปเป็นกลางต่อไปอย่าเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งใครเขามีปัญหากันให้เขาไปเคลียร์กันเองอย่าเข้าไปเป็นคนกลางอย่าเข้าไปอาสาไกล่เกลี่ยโดยเด็ดขาดเพราะความเดือดร้อนจะมาถึงตัวคุณนะครับประมาณนี้นะครับอันนี้คือความหมายที่หนึ่งแต่ถ้าเป็นความหมายในด้านความสัมพันธ์นะใบนี้ก็ตีกันยุ่งชุลมุนเลยอาจจะหมายความว่าการไปแอบรักแอบชอบหรือการมีคู่แข่งทางหัวใจอะไรแบบนี้ซึ่งคุณไม่ต้องซีเรียสผมยังเชื่อว่าคุณจะได้เจอคนที่คู่ควรเจอคนที่เหมาะสมมีแนวคิดอย่างหนึ่งมาฝากเอาไว้เป็นเคล็ดไม่ลับในการเลือกคบหาผู้คนนะครับ คุณทบทวนตัวเองง่ายๆเลย ถ้าคบใครแล้วเครียดแปลว่าไม่เหมาะไม่เหมาะสม ไม่ใช่ยังไม่ใช่ แต่ถ้าคบใครแล้วสบายใจนั่นแปลว่าใช่ เพราะฉะนั้นเวลาคุณจะเลือกคบเพื่อนหรือคนรักหรือแฟนอะไรก็แล้วแต่ ถ้าใครเข้ามาแล้วชีวิตคุณสุขสบายดีมาส่งเสริมกันมีความสุขความเจริญแบบนี้ใช่คบได้ยาวๆ แต่ถ้าคบหาใครแล้วมันเครียดจังเลยนำมาแต่ปัญหาก็ต้องพิจารณาแล้วว่าควรจะคบต่อไปหรือไม่มันเข้าข่ายใบนี้เช่นกัน บางคนเข้ามาสร้างปัญหาให้ตลอดคุณต้องพิจารณาเองแล้วว่าจะคบหาต่อไปหรือไม่ อันนี้ผมไม่ชี้นำนะ แต่ให้ข้อคิดไว้ว่าชีวิตเราเกิดมาหนึ่งชีวิตเราเลือกได้ว่าเราจะมีใครหรือไม่มีใครในชีวิต ถ้าใครสร้างปัญหาให้ก็ควรคัดออก แต่ถ้าใครนำความเจริญก้าวหน้ามาให้ก็คบได้แบบนี้ประมาณนี้ เลือกสิ่งที่ดีให้ตัวเองนะครับ ประมาณนี้ระวังมากคนมากความย้ำเลยนะ ระวังมากคนมากความ เอ๊ะแล้วความรักดีๆจะเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวยังไงจากใครเด้อ มาแล้ว มาไม่ทันตั้งตัวจริงๆ มาราวปาฏิหาริย์ The Magician ไพ่นักมายากลไพ่หมอดูครูบาอาจารย์นักปราชญ์ความหมายครอบคลุมในใบเดียวสิ่งดีๆ ราวปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้น เออ คิดอ่านการใดหวังสิ่งใดมีโอกาสสมหวังในไม่ช้านี้ ในไม่ช้าของการเสี่ยงทายมันจะครอบคลุมอยู่แถวๆหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนโดยประมาณนะครับ หรืออาจจะช้าเร็วกว่านั้นแล้วแต่บริบทชีวิตของแต่ละท่าน การเสี่ยงทายไม่อาจเกิดขึ้นกับทุกท่านได้นะครับ ย้ำนะ จะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นี่คือเสน่ห์ของการเสี่ยงทายที่แน่ๆมันเป็นแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นเราก็ทำนายไปตามหน้าไพ่รับฟังไว้เป็นข้อมูล ถ้าเกิดขึ้นก็จะได้เตรียมตัวทันนะ มีโอกาสที่คุณจะถูกเซอร์ไพรส์จากใครบางคน หรือมีโชคดีจากใครบางคนราวปาฏิหาริย์ เผลอๆอาจจะเป็นคนที่คุณแอบชอบนั่นแหละ เขาอาจจะชอบคุณเช่นกัน แต่ยังไม่เผยใจ หรือต่างคนต่างรู้กันอยู่แล้วว่าลึกๆแล้วชอบกัน แต่ยังสงวนท่าทีอะไรแบบนี้ รักครั้งใหม่จะมาแบบไม่ทันตั้งตัวเอาคอยดู และถ้าใครชอบดูดวงเป็นสายมูอยู่แล้วนะขอพรขอเรื่องความรักไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณมีโอกาสได้ ย้ำว่ามีโอกาสได้ไม่ได้แปลว่าจะได้ทุกคนอยู่ที่บุญวาสนาเดิมของแต่ละท่านและการปฏิบัติตัวเราแนะนำอยู่เสมอว่าการดูดวงเราไม่งมงายนะครับดูเป็นแนวทางถ้าเวลาดวงดีแล้วก็เอามาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็มีโอกาสประสบความสำเร็จคุณมีโอกาสจะได้บางสิ่งบางอย่างโดยไม่ทันตั้งตัวจริงๆในทางที่ดีด้วยเออบางคนกลัวว่าไม่ทันตั้งตัวนี่จะเป็นเรื่องไม่ดีหรือเปล่าไม่ใช่เพราะหน้าไพ่ออกมาดีขนาดนี้นะครับสิ่งเดียวที่คุณต้องระวังคือปัญหาจากคนอื่นแล้วก็เรื่องมากคนมากความนอกนั้นคุณจะเจอสิ่งดีๆเข้ามา Magician ทำนายดีไว้ก่อนเลยว่ามีโอกาสได้สิ่งที่ไม่คาดฝันแบบปุบปับในทางที่ดีเออแล้วก็ โอ้โหชัดๆสบายใจได้ ราชาไม้เท้าได้ของดีแน่นอนของดีของใหญ่ด้วยเออถ้าคุณคาดหวังความสัมพันธ์นะถ้าคุณคนโสดที่คาดหวังความสัมพันธ์คุณจะเจอคนถูกใจเข้ามาไม่ทันตั้งตัวจริงๆราวปาฏิหาริย์บางทีคุณไปชอบใครไว้คุณอาจจะไม่ได้ตามที่คิดคุณอาจจะเคยท้อใจไปแล้วดีไม่ดีผลอาจจะกลับกลายเป็นว่ามีคนที่เกินคาดดีเกินคาดเข้ามาในชีวิตโอ้โหบางทีอยากได้แค่นี้ได้เกินคาดเป็นไปได้คุณจะได้คนที่เรียกว่าดีเกินสเปคอ่ะอย่าหาว่า spoil เลยแต่มันต้องทำนายตามหน้าไพ่จริงๆราชาไม้เท้า เรียกว่าเป็นดวงเจอคนที่ดีมีความเพียบพร้อมในชีวิตค่อนข้างสูงและเป็นคนที่ค่อนข้างมี passion ในการใช้ชีวิตทำนายอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของความกุ๊กกิ๊กว่าคนนี้เป็นคนติดแฟนได้ด้วยนะมีโอกาสเป็นคนติดแฟนแล้วก็มีโอกาสเป็นคนที่คลั่งรักชอบ skinship ตัวติดกันอะไรแบบนี้กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเออเอาไปคิดต่อเองว่ากุ๊กกิ๊กแบบไหนประมาณนี้นะชีวิตคุณจะชุ่มชื่นขึ้นมาทันทีเมื่อเจอคนคนนี้แต่ย้ำนะครับว่าไม่ใช่ว่าจะเจอทุกคนนะมันอยู่ที่การปฏิบัติของแต่ละท่านด้วยถ้าคุณหมั่นพบปะผู้คนนะครับออกสังคมบ่อยๆก็มีโอกาสเจอได้ง่ายขึ้นได้บ่อยขึ้นแบบนี้ถ้าใครเก็บเนื้อเก็บตัวก็เจอยากหน่อยแต่ไม่ต้องกลัว Judgment ต่อให้คุณเก็บเนื้อเก็บตัวมันจะมีบางเหตุการณ์ที่ดลจิตดลใจให้คุณออกจากบ้านออกไปทำธุระบางอย่างแล้วได้เจอคนที่ใช่โดยไม่ทันตั้งตัวเอ้ามาดูกันสิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่าสนใจ เหตุการณ์นี้จะเป็นอะไรได้บ้างเออ ต่อให้คุณเก็บเนื้อเก็บตัวหรือไม่ค่อยได้เจอผู้คนนะใช้ชีวิตเหมือนกันทุกวันคุณจะมีเหตุการณ์บางอย่างดลจิตดลใจให้ได้เจอคนน่าสนใจเอ้ามาดูกัน เออเจ็ดเหรียญการงานชักนำพามา Seven of Pentacles การงานการเงินธุรกิจผลประโยชน์ต่างๆชักนำพามาพอพูดคำว่าผลประโยชน์อย่าเพิ่งมองไม่ดีนะผลประโยชน์เราไม่ได้หมายความว่าให้คบหาใครด้วยผลประโยชน์แต่หมายความว่าคุณจะได้สิ่งดีๆจากบางคนหรือคุณจะเป็นสิ่งดีๆให้ใครบางคนเรียกว่าทำดีให้กันและกันต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์ซึ่งกันและกันหนุนให้พากันไปเจริญแบบนี้นี่คือความหมายของผลประโยชน์สิ่งดีๆที่จะได้ร่วมกันนะครับนอกเหนือไปจากการงานการเงินตามหน้าไพ่เจ็ดเหรียญแล้วยังตีความได้ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเจอกันแบบไม่ทันตั้งตัวและสามารถเติบโตได้ในระยะยาวเป็นการปลูกต้นรักไปด้วยกันตามภาพเลยนะครับในเรื่องความสัมพันธ์คุณมีโอกาสปลูกต้นรักกับใครบางคนในไม่ช้านี้เจ็ดเหรียญแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ได้คาดหวังเรื่องความรักความสัมพันธ์ฉันอยากทำงานทำเงินอย่างเดียวแปลว่าคุณมาถูกทางธุรกิจกิจการของคุณหรือการงานของคุณไม่ว่าคุณจะทำการงานใดอยู่ก็แล้วแต่กำลังก้าวหน้าไปในทิศทางที่ถูกต้องบางท่านอาจจะกังวลอนาคตว่าจะทำงานนี้ไปได้ยาวๆไหมการเงินจะเสถียรจะคล่องตัวไหมขอให้มั่นใจว่าการงานการเงินของคุณมาถูกทางแม้จะไม่หวือหวาไม่ลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดแต่จะค่อยๆโตอย่างมั่นคงอย่างแน่นอนโอเคประมาณนี้มาดูกันต่อเลยนะครับ คุณมีโอกาสพบความรักที่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว ถ้าใครไม่คาดหวังเรื่องความรักจะตีเป็นโชคลาภก็ได้เช่นกันโชคลาภที่จะเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวแล้วแต่บริบทของแต่ละท่าน หนึ่งเหรียญเฮ้ยไม่ธรรมดาใบนี้ตามความหมายดั้งเดิม original ใบนี้ตำราสากลว่าไว้หนึ่งเหรียญคือโชคลาภชัดๆโชคใหญ่ไม่ธรรมดาเราทำนายทายทักกันเรื่องความรักความสัมพันธ์แต่หนึ่งเหรียญออกมาความหมายที่หนึ่งตีความได้ว่าคุณมีโอกาสได้ความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่มาพร้อมโชคดีคนบางคนบางท่านที่รู้สึกว่าชีวิตราบเรียบมาโดยตลอดพอได้รู้จักใครบางคนคุณจะมีโชคดีเข้ามาพร้อมๆกันได้ความรักด้วยได้การเงินด้วยแม้แต่การเสี่ยงโชคอันนี้เราไม่ได้หมายความว่าคุณเจอคนนี้แล้วจะต้องมีโชคลาภถูกหวยปุ๊บปั๊บถูกลอตเตอรี่ปุ๊บปั๊บไม่ใช่นะไม่ใช่แบบนั้นแต่หมายความว่าคุณจะรู้สึกได้ทันทีว่าเมื่อมีคนนี้เข้ามาในชีวิตแล้วชีวิตง่ายขึ้นชีวิตลื่นคล่องขึ้นคิดอะไรหวังการใดสมหวังง่ายขึ้นแบบนี้หรือแม้แต่โชคลาภเข้ามากับคนคนนี้เลยเป็นไปได้นะครับนะโชคลาภที่เข้ามากับคนคนนี้ไม่ได้แปลว่าเขาจะมาให้เงินคุณแต่หมายความว่าพอคนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณจะเป็นความสัมพันธ์ที่นำความสบายใจมาให้แล้วสิ่งแวดล้อมต่างๆองค์ประกอบแวดล้อมต่างๆในชีวิตจะลื่นจะคล่องราวปาฏิหาริย์แบบไม่ทันตั้งตัวดังกล่าวนะครับใบนี้ตีความได้สองอย่างชัดๆเลยหนึ่งโชคลาภสองความรักที่ไม่ทันตั้งตัวความสัมพันธ์ดีๆโชคมหาศาลซึ่งเราสามารถทำนายได้ด้วยว่าความรักดีๆนี่แหละคือโชคลาภใหญ่ของคุณเออโชคลาภไม่จำเป็นต้องเป็นเงินทองเสมอไปนะครับอะไรที่ทำให้ชีวิตสุขสบายนับเป็นโชคลาภทั้งสิ้นนี่โอเค มาดูกันต่อนะครับ แหมวันนี้สุดยอด โอ้โหเก้าถ้วยอุดมสมบูรณ์มากๆ Nine of Cups ชีวิตคุณไม่ได้ขาดตกบกพร่องสิ่งใดถ้าคุณเคยกังวลว่าชีวิตฉันยังจะไปได้ดีกว่านี้หรือไม่หรือว่ายังรู้สึกขาดในบางอย่างขอให้รู้ไว้เลยว่าคุณไม่ได้ขาดตกบกพร่องอะไรคุณยังมีชีวิตที่ปกติอยู่ยังมีกินมีใช้ตามอัตภาพยังมีผู้คนมีสังคมมีหน้าที่การงานตามปกติยังมีเวลามาดูอินเทอร์เน็ตดู YouTube ดูบันเทิงอะไรแบบนี้ได้ชีวิตคุณยังปกติอยู่มากนะครับและนอกจากนี้ยังทำนายเพิ่มเติมได้ด้วยว่าณจุดจุดนี้คุณอยู่ที่จุดไหนของชีวิตนะชีวิตคุณจะมีความก้าวหน้าเพิ่มเติมยกตัวอย่างว่าสมมุติว่าให้เห็นภาพเป็นตัวเลขนะหนึ่งถึงร้อยตอนนี้คุณเดินมาถึงห้าสิบ จากนี้ไปคุณจะก้าวไปสู่หกสิบ เจ็ดสิบอะไรแบบนี้จะค่อยๆมีความก้าวหน้าเข้ามาหรือแม้แต่ว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่จะเข้ามานั้นจะนำโชคดีมาให้คุณก็ว่าได้โอเคไปกันต่อเลยนะครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเออดีงามวันนี้ สบายๆเสี่ยงทายกัน โอ้โหเด็กถือถ้วยเอ็นดูเลยเมื่อกี้มีเก้าถ้วยตามมาด้วยเด็กถ้วยเอ้ย จะเจอคนอายุน้อยหรือเปล่า มีโอกาสเจอคนอายุน้อยหรือเปล่า และธาตุน้ำก็เด่นมากวันนี้ถ้วยเยอะมาก แต่ธาตุไฟธาตุดินก็มีแต่ไม่เด่นเท่าธาตุน้ำเด่นสุดวันนี้นะครับ แต่ก็ย้ำเสมอว่าดูได้ทุกธาตุทุกราศีเพราะเป็นการเสี่ยงทายนะครับ ดูได้ทุกธาตุทุกราศีดูได้ทุกท่านอ่ะเด็กถ้วยออกมาก็ต้องทำนายว่าคุณมีโอกาสเกี่ยวข้องกับผู้ที่มีอายุน้อยกว่า ไม่ว่าจะอายุน้อยกว่าจริงๆ หรือมีความเป็นเด็กทางจิตใจ ร่าเริงแจ่มใสคิดอะไรสบายๆ ไม่ค่อยคิดมาก ไม่ค่อยซีเรียสกับชีวิต แม้แต่บริวารให้โชคก็ยังได้นะครับ หรือบางกรณีถ้าบางท่านที่มีคู่แล้วมีครอบครัวแล้วมีบุตรแล้วอะไรแบบนี้ มาดูคลิปนี้เพลินๆ คุณอาจจะไม่ได้หมายถึงการมีคู่ครองคนใหม่ไม่ใช่ แต่เด็กถ้วยคือบุตรบริวารให้โชค จะได้โชคดีจากบุตรบริวาร หรือคู่รักคู่ไหนที่ยังไม่มีลูก คุณมีโอกาสมีลูกได้เลย ตรงใจเลยนะ ตรงใจเลยประมาณนี้ เอาเป็นว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับผู้ที่อายุน้อยกว่า จะนำโชคดีมาให้ทั้งสิ้น เออโอเค พลังงานดีมากวันนี้ คุณมีโอกาสเจอความรักที่มาแบบไม่ทันตั้งตัว ตรงสเปค เกินสเปค ดีเกินคาดดังกล่าวไปแล้ว ขอใบสรุปหนึ่งใบนะครับว่าชีวิตคุณจะมีโอกาสเป็นไปในทิศทางใด จะมีสิ่งใดเข้ามาเพิ่มเติมอีกหรือไม่ หรือไพ่อยากจะเตือนสิ่งใดหรือไม่ ขอใบสรุปแนะนำทีนะครับ โอ้โหแปดเหรียญ Eight of Pentacles สบายใจได้ จากนี้เป็นต้นไปให้ใช้ชีวิตแบบสบายๆ ถูกใจก็คบกันไป เออ ใครทำให้คุณสบายใจคบไว้ ใครสร้างความเดือดร้อนตัดออก ไม่ต้องเกรงใจใครทั้งสิ้น เอาตัวคุณเอง เอาความสะดวกของเราเองเป็นหลักนะครับ ชีวิตคุณมาถูกทางแล้วใบนี้จริงๆเป็นไพ่ของการทำงานทำเงิน แต่สามารถตีความเรื่องความสัมพันธ์ได้ว่า ไปอย่างช้าๆ แต่ว่ามั่นคง ค่อยๆเติบโตไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่ง บางท่านอาจจะบอกว่ารอคอยมาครึ่งชีวิตแล้ว คนเราตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่โอกาสดีๆสามารถเข้ามาได้ตลอด ขอให้เชื่อมั่นศรัทธาในสิ่งที่ทำอยู่ค่อยๆเติบโตขึ้นตามภาพตามหน้าไพ่ค่อยๆเติบโตขึ้นนะครับ เติบโตช้าๆแต่ว่ามั่นคง บางท่านอาจจะบอกว่าโอ๊ยไม่อยากรอไม่อยากช้าขอเร็วๆได้ไหมอันนั้นก็แล้วแต่วาสนาแต่ละท่านนะครับ แต่อยากฝากไว้ว่าบางสิ่งบางอย่างมันต้องใช้เวลาก็จะเป็นการรอคอยอย่างคุ้มค่านะครับ เติบโตช้าๆแต่ว่ามั่นคง ประสบความสำเร็จแน่นอนในระยะยาวโอเคประมาณนี้ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ